สวัสดีครับในครึ่งหลังของคาบเรียนที่ 3 เราจะมาเรียนสิ่งที่เรียกว่าสมการไม่เอกพันธ์ สมการไม่เอกพันธ์ในครึ่งแรกเราเรียนสิ่งที่เรียกว่าสมการ เอกพันธ์ โดยที่นิยามก็คือสมการที่ ฝั่งขวาเป็นศูนย์ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดฝั่งขวาไม่ศูนย์ทำไง ถ้าเกิดฝั่งขวาของสมการเป็นฟังก์ชัน x ใดๆนี่แหละก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสมการไม่เอกพันธ์ ทีนี้พอมีฟังก์ชันโผล่ขึ้นมามันก็ยากขึ้น ถามว่าต้องใช้วิธีการไหนในการหาผลเฉลย เรามาได้ดูกัน ก่อนอื่นดูที่มาก่อน อันนี้ก็ย้อนกลับไปที่ Cal 1เลยแต่ตอนที่เราเรียน diff ครั้งแรกๆเรียนการ diff การหาอนุพันธ์และก็การหาปริพันธ์ integrate แล้วก็จากสมการแรกที่เราได้มาคือนี่นะ dy dx เท่ากับ cos x นี้ก็ถามว่าเราจะหาผลเฉลยยังไง เราบอกว่าอ๋อ ก็หาเป็นปริพันธ์ของ cos x หา integrate แล้วเราก็บอกว่าหลักการหา integrate ก็คือนะหา ปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันแล้วก็บวกด้วยค่าคงตัวบวก c ตอนในอดีตเนี่ยเราอธิบายว่าบวก c มาจากไหน จำได้ไหมบวก c ที่นี้ เพราะว่า เรารู้ว่าถ้าเกิดเรา diff ฟังก์ชัน c เปล่าๆเนี่ยมันได้ศูนย์ไง diff ค่าคงตัวอะไรก็ตาม ผลลัพธ์เป็นศูนย์ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา y ไปบวก c เอาฟังก์ชัน y ที่ได้มาเนี่ยไปบวก c เวลา diff มันก็หายไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นสมการนี้ นะผลเฉลยของสมการเนี้ย คือฟังก์ชัน sin แล้วก็บวกอะไรก็ได้ บวกค่าคงตัวอะไรก็ได้ อันนี้คือคำอธิบายที่เราให้ไว้ใน <coughs> อดีต ในตอน Cal 1นี้เราจะ ขยายความและขยายเป็นกรณีทั่วไป อันนี้คืออธิบายว่าถ้าเกิด diff หนึ่งครั้งก็มีบวก c ถ้าเกิดมัน diff หลายครั้งล่ะนะมีอันดับ2อันดับ3หรือถ้าเกิดมีพจน์ y โผล่มาด้วย นะเราจะหาไอ้บวก c นี้ยังไงไอ้บวก c มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง มันก็หลักการก็คือนะจากสมการที่เขาให้มาตอนแรกเนี่ย นะ dy dx เท่ากับ cos x นะนี่เราอธิบาย ว่าที่จริงแล้วที่เราทำเนี่ย เหมือนว่าเราแก้สมการ2สมการนั่นคือ นั่นหนึ่งก็คือสมการนี้แหละ นะหา y ที่ diff ได้ cos และนะมีอีกสมการหนึ่งที่แอบอยู่ก็คือสมการที่เราบอกว่า diff แล้วได้0 diff แล้วได้0 diff แล้วได้ cos แล้วก็ได้ว่าอะไร y เท่ากับ sin x แล้วก็ diff แล้วได้0ก็คือฟังก์ชัน ค่าคงตัว แล้วสุดท้ายแล้วก็เอา2อันนี้นะมารวมกัน นะคือมันมีผลเฉลย2แบบ แล้วก็มารวมกันเป็นผลเฉลยใหม่อันเดียว เอาใส่ชื่อก่อนนะฝั่งซ้ายสีเขียวนี้มันมีชื่ออยู่ก็คือเป็นผลเฉลยเฉพาะ บางคนฟังคำว่าเฉพาะอาจจะสับสนกับเฉพาะของเรื่องนี้กับเรื่องเก่า ซึ่งก็ใช่ครับเขาใช้ชื่อเดียวกันไม่แน่ใจทำไมเหมือนกัน แต่ว่า ในเรื่องเนี่ยในเรื่องของสมการไม่เอกพันธ์เนี่ย ผลเฉลยเฉพาะคือผลเฉลยที่ได้จากการหา ฟังก์ชันที่ diff หรือว่าฟังก์ชันที่แทนค่าทางซ้ายและได้ทางขวา แทนค่าทางซ้ายและได้ทางขวา เหมือนเฉลยเฉพาะ ใช้ตัว p ตัว p มาจากคำว่าเฉพาะในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า particular particular เฉพาะ ตัวนี้เป็น y อะไรเราดู yc ไม่ใช่คนละความหมายกันนะ c อันนี้ความหมายคือ constant ค่าคงตัว แต่ c ในที่นี้ นะครับเขาเรียกกันว่าผลเฉลยเติมเต็ม เติมเต็ม ในความหมายว่าอะไร ในความหมายว่า โอเค sin x เป็นผลเฉลยแหละ แต่ว่าไม่มีผลเฉลยแอบอยู่นะผลเฉลยแอบอยู่ที่ได้มาจากการแก้สมการที่ทางซ้ายเท่ากับ0นะต้องมีอันนี้เติมเต็มเข้าไปถึงจะได้ผลเฉลยที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ทีนี้ที่นี้มันจากคำว่า complementary ซึ่งก็แปลว่าเติมเต็มนั่นแหละ นี้สุดท้ายแล้วนะพอเราได้สองผลเฉลยนี้มา เราก็สามารถจับมารวมกันเป็นผลเฉลย ที่ครบถ้วนได้ มันคือเอา yp ผลเฉลยเฉพาะ กับ yc ผลเฉลยเติมเต็มมาบวกกันได้ดื้อเลย อันนี้ก็จะมีชื่ออีกแน่นอนนะก็ต้องมีชื่อให้เรียกมัน อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าตัว y เนี่ยมันคือผลเฉลย นะบริบูรณ์ บริบูรณ์ เหมือนอะไรนะตักบริบูรณ์ บริบูรณ์ภาษาอังกฤษคือ complete นะ complete solution อย่างในข้อนี้นะถ้าถามว่า diff แล้วได้ cos เนี่ยผลเฉลยคืออะไรนะคำตอบก็คือ sin x ที่เราเรียกว่าผลเฉลยเฉพาะ แล้วก็บวก c นะ c คือส่วนที่เป็นผลเฉลยเติมเต็ม อันนี้คือเราให้คำอธิบาย ใหม่ นะในการบวก c ที่เราเคยเรียนมา โทษที ทีนี้อันนี้ก็คือนิยามคร่าวๆทีนี้ถ้าเกิดฝั่งซ้ายมันซับซ้อนขึ้นนะมันมีการ diff อันดับ2อันดับ3มีค่าคงตัวอะไรคูณอยู่ นะหลักการหาผลเฉลยเฉพาะก็จะ ซับซ้อนขึ้นไปหน่อย แต่เราทำได้นะครับเรามาดูกันว่าทำยังไง หนึ่งก็อ่านมาที่นิยามมันอีกครั้งหนึ่ง นะก็คือที่อธิบายไปข้างบนแต่ว่าเขียนอีกรอบหนึ่ง ก็คือจากสมการเชิงอนุพันธ์อันนี้ยาวๆเนี่ย นะจะได้ผลเฉลยออกมาเป็นในรูปของ ผลเฉลย2อันบวกกันผลเฉลยเฉพาะ ที่ได้จากการนะหา เมื่อฝั่งขวาเป็น fx และผลเฉลยเติมเต็มที่ได้จากการหาเมื่อฝั่งขวาเป็น0 อันนี้คือนิยามผลเฉลยเฉพาะผลเฉลยเติมเต็มแล้วก็ผลเฉลยบริบูรณ์ และมีคำศัพท์ใหม่3คำแล้วก็ใส่ดอกจันไว้หน่อยว่า ไม่ใช่ใช้ได้กับทุกสมการนะต้องเป็นสมการที่รูปแบบนี้เชิงเส้น ต้องเป็นเชิงเส้น แล้วมันถึงจะเอามาบวกกันได้ ถ้าเกิดสมมติเราเจอไม่เชิงเส้น เช่นเจออะไรนะ y prime คูณ y double prime เท่ากับ e กำลัง 3x อย่างเงี้ย อันนี้มันคูณกันไม่เชิงเส้นแล้ว นะมันก็ไม่มีมันก็จะไม่มีสมบัตินี้ มันไม่มีสมบัติว่า ผลเฉลย2อันมาบวกกันได้ เราต้องใช้วิธีอื่นเลย <coughs> ดูตัวอย่างกัน สมมติว่ากำหนดสมการมาให้ y double prime บวก y เท่ากับ 2 e กำลัง x มีสมการนี้มาให้ นะแบ่งเป็น3ส่วน1ให้อันนี้คือให้ตรวจสอบ นะคือวิธีการหาเดี๋ยวจะเรียนต่อแต่ว่าตอนในขั้นนิยามเนี่ย นั้นเราตรวจสอบดูเราเข้าใจนิยามไหม ข้อ A จงตรวจสอบว่า yp เท่ากับ e กำลัง x เป็นผลเฉลยเฉพาะ นะเฉพาะคืออะไรเดี๋ยวกลับขึ้นไปดู B จงตรวจสอบว่า yc กับ c1 sin x บวก c2 cos x เป็นผลเฉลยเติมเต็ม นะผลเฉลยเติมเต็มคืออะไร แล้วก็3ข้อ C นะจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราสามารถหาผลเฉลยบริบูรณ์ พร้อมตอบคำตอบได้หรือเปล่า นะว่าแล้วก็มาไล่ดูกันนะข้อ A ก่อน จงตรวจสอบว่าอันนี้เป็นผลเฉลยเฉพาะ ผลเฉลยเฉพาะ ผลเฉลยเฉพาะคืออะไรจำได้ไหม นั่นก็คือแทนค่าเราได้ฝั่งขวา แทนก็คืออะไรก็คือแทนค่า นะ yp เท่ากับ e กำลัง x เนี่ยในฝั่งซ้าย มาดูว่าได้ดิฟได้ฝั่งขวาจริงไหม ถ้าเกิดเอา yp ไปดิฟ2ที บวกกับ yp ไปดิฟ1ที หรือก็คือเอา e กำลัง x เนี่ยนะไปดิฟ2ที มันก็บวกกับ e กำลัง x ดิฟ1ทีได้ ไม่ดิฟบวกกับ e กำลัง x เปล่าๆแล้วได้อะไร e กำลัง x ดิฟ1ทีก็เป็นตัวเองดิฟ2ทีก็เป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นั้นอันนี้ก็เป็น e กำลัง x บวก e กำลัง x เท่ากับ2 e กำลัง x ถูกต้อง นะ yp เนี่ยเป็นผลเฉลยและแทนค่าลงไปแล้วได้คำตอบเป็นฝั่งขวา ฉะนั้นก็คือ yp เป็นผลเฉลยเฉพาะจริง นะตามนิยามของผลเฉลยเฉพาะ ทีนี้ข้อ b มาดูกัน เอาไปตรงนี้แล้วกันกว้างๆนะข้อ b ลองตรวจสอบว่า yc เป็นผลเฉลยเติมเต็ม แล้วตรวจสอบยังไงก็เช่นเดิมมาแทนค่า yc นะเท่ากับ c1 sin x บวก c2 cos x นะในสมการแล้วดูว่าผลลัพธ์ ได้ตามที่เราต้องการไหม เราต้องการอะไรก่อนอื่นนะผลเฉลยเติมเต็ม เราต้องการให้เป็นมาเยื่อนเข้าไปดูนี่ให้เป็น0มันคือผลเฉลยที่แอบอยู่ แต่ว่าจำเป็นในการ ในการหาเพื่อให้ได้คำตอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็คือเอา yc ไปนะไป diff สองครั้งแล้วบวกกับ yc เปล่าๆนะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะดูว่ามันเท่ากับ0จริงไหม อันนี้คือเป้าหมายเรา อย่าเพิ่งเขียนเพราะเรายังไม่รู้ว่าเป็น0จริงหรือเปล่านะอย่าเพิ่งเขียน ก็ทำการ diff นะตรงๆก็คือเอาอะไรเอา c 1 sin x บวก c 2 cos x เนี่ยมา diff แล้วก็บวกกับ yc เปล่าๆก็คือ c 1 sin x เอา diff สองครั้งก็ที sin x บวก c 2 cos x เราดูว่าได้อะไร ทีนี้ก็ ค่อยๆทำแล้วกันนะ c 1 sin x diff สองครั้งได้อะไร แล้วถ้าเกิดเราหาอนุพันธ์อันดับ2ของ c 1 sin x ได้อะไร นะ diff หนึ่งครั้ง เอา diff ทีละครั้งก่อน diff หนึ่งครั้งได้อะไร diff หนึ่งครั้งก็ได้เป็น c 1 diff sin ได้ cos แล้วถ้าเกิด diff อีกหนึ่งครั้ง นะ diff อันนี้อีกหนึ่งรอบ นั่นก็คือ diff cos diff cos ก็จะได้เป็นลบ sin ก็เป็นลบ c 1 sin x แปลว่าก้อนแรกนะจาก c 1 sin x diff สองครั้งเหลือลบ c 1 sin x ทีนี้ cos ก็เดาดูว่าจะได้อะไร นะเช่นกัน diff cos ได้ลบ sin diff sin ได้ diff cos ได้ลบ sin diff ลบ sin ได้ลบ cos นั้นผลหลังก็จะกลายเป็นลบ c 2 cos x เช่นกัน แล้วก็ c yc ที่ยังทิ้งไว้ตอนแรกก็ทิ้งไว้เฉยๆไว้ ทีนี้จะเห็นความ เป๊ะความลงตัว นะว่าจะเห็นว่ามันตัดกันหมดเลยเนี่ยลบ c 1 sin x c 1 sin x ลบ c 2 cos x c 2 cos x นั้นเรียบร้อย นะ yc ที่โจทย์ให้มาเนี่ย เป็นผลเฉลยเติมเต็มจริงเพราะว่าแทนค่าเข้าไปฝั่งซ้ายแล้วได้0ซึ่งใส่ดอกจันไว้ก่อนว่าที่จริงมันบอกไม่ได้ว่าเป็นผลเฉลยเติมเต็มจริงๆหรือเปล่า นะมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ นะวิธีการที่ถูกต้องก็คือหาจากสมการ นะ y double prime บวก y เท่ากับ0ถึงจะครบถ้วน แต่ในขั้นนี้นะขั้นเริ่มต้นเอาแค่ตรวจสอบก่อน งั้นก็ข้อ B นะข้อ C ก็ถามว่าถ้าเกิดโจทย์ให้ผลเฉลยเฉพาะและเติมเต็มเราสามารถสร้าง ผลเฉลยบริบูรณ์ได้ไหม นั่นก็คือได้แล้วก็ ยังไงก็สร้างมาเลยนะก็คือเอาผลเฉลย นี่ผลเฉลย เอาเฉพาะขึ้นก่อนแล้วกันเอาอะไรขึ้นก่อนหลังก็ได้นะเพราะมันคือการบวกกัน ก็ผลเฉลยเติมเต็ม เฉลยเติมเต็มเอามาบวกกัน บวกกันได้อะไรก็บวกกันตรงๆเลยนะ yp ก็คือ e กำลัง x ส่วน yc นะ yc ก็คือ c 1 sin x บวก c 2 cos x แค่นี้เลยได้แล้วได้ผลเฉลยบริบูรณ์แล้ว ได้ผลเฉลยบริบูรณ์แล้ว ทีนี้โจทย์ถามอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ตรวจคำตอบด้วย เพื่อความชัวร์ว่าเราเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นะการตรวจคำตอบก็คือการนำ y เนี่ยนะผลเฉลยบริบูรณ์เนี่ย นะไปใส่ในสมการดู ชอบเผลอเขียนตรงนี้ เราดูว่ามันเท่ากับ 2e กำลัง x จริงไหม อย่างถ้าเกิดเป็นผลเฉลยจริง นะเอาไปแทนค่าฝั่งซ้ายก็ต้องได้ฝั่งขวาเนี่ย แต่ว่าเช่นเดิมนะเรายังไม่สมมติก็มาดูกัน ก็คือเอาอะไรเอาทั้งพจน์เนี่ย e กำลัง x บวก c 1 sin x บวก c 2 cos x นะมา diff 2ครั้ง แล้วก็บวกกับพจน์ เปล่าๆที่ไม่ diff ก็คือ e กำลัง x บวก c 1 sin x บวก c 2 cos x ถามว่าอันนี้ diff ได้อะไร เราก็ diff ไปแล้วนะ แค่ว่าอะไรแค่ว่าตอนแรกเราเหมือนกับเรา diff แยกกัน แต่ว่าการ diff นะมันมีสมบัติของการบวกกันอยู่นะถ้าเกิดเอาพจน์เอาฟังก์ชันมาบวกกันแล้ว diff ก็จะเท่ากับ การ diff แยกกันแล้วค่อยบวกกันทีหลัง ทีนี้คือข้างบนก็ diff ธรรมดาก็ได้เป็น e กำลัง x diff ทีละพจน์ diff c 1 sin x 2ครั้งก็เป็นลบ c 1 sin x diff c 2 cos x 2ครั้งก็เป็นลบ c 2 cos x แล้วก็บวกกับ e กำลัง x บวก c 1 sin x บวก c 2 cos x แล้วก็ได้เป็นพจน์ที่เรียบๆแล้วก็สุดท้ายก็แน่นอนมันตัดเหมือนเดิม คือเราทำเหมือนทำโจทย์เดิมเลย แล้วก็ทีนี้จะเห็นว่าส่วนของไอ้ส่วนสีเขียวเนี่ยนะส่วนผลเฉลยเฉพาะเนี่ยมันก็จะ เหลือรอดมาอยู่ ฉะนั้นเรียบร้อยแล้วนะแปลว่า เราตรวจคำตอบได้ และว่า ผลเฉลยบริบูรณ์เนี่ยไอ้ y เนี่ยนะเป็นผลเฉลยของสมการแรกสุดจริงๆ อันนี้คือตัวอย่างของคำอธิบายระหว่างผลเฉลยเฉพาะ อยู่ในเติมเต็ม แล้วก็ การตรวจคำตอบ ทีนี้ก็ ทีละข้างก่อนนะผลเฉลยเติมเต็ม yc เนี่ย ถ้าถามว่าเราเคยเรียนมายัง ก็คือเรียนมาแล้วแหละข้างบนจำได้ไหม ถ้าเกิดจำไม่ได้เดี๋ยวทวนคร่าวๆนะว่าเอ๊ะจำได้ไหมว่าถ้าเกิดเรามีสมการ y double prime บวก y เท่ากับ0เนี่ย แล้วจะหาผลเฉลยอย่างไร คำตอบก็คือสร้างสมการลักษณะเฉพาะขึ้นมา ที่เราบอกว่าให้ y เท่ากับ e กำลัง mx ดู นะแล้วก็จะได้ว่าอะไร diff สองครั้งก็เป็น m กำลัง2 e กำลัง mx บวก e กำลัง mx เท่ากับ0แล้วก็ได้สมการเป็น m กำลัง2บวก1เท่ากับ0 m เป็นบวกลบ i แล้วก็เราก็จะรู้ว่าถ้าเกิดแก้สมการถูกต้องตอนจบมันก็จะเป็นก็คืออันนี้แหละที่เราหามาเมื่อกี้ c 1 sin x บวก c 2 cos x นะจริงๆจริงก็ต่างจากข้างบนนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้ครบถ้วนจริงถอยไปหน่อยแล้วกัน นะมันคือ e ยกกำลังอะไร e ยกกำลังส่วนจริงคูณ x แต่ส่วนจริงตรงนี้เป็น0ไง ส่วนจริงตรงนี้เป็น0ฉะนั้นมันก็เลยเป็น0คูณ x e กำลัง0คูณ x ก็คือ e กำลัง0 e กำลัง0ก็คือ1ตรงนี้ก็เลยหายไป แล้วก็ส่วนจินตภาพคืออะไรคือ1คูณ x มันก็จะเป็น1คูณ x ตรงนี้ ไอ้โทษทีจินตภาพคือ1คูณ i แล้วก็ตามสูตรก็คือเอา1มาใส่เป็นตัวคูณ x แต่ว่าเช่นกัน i หายไปฉะนั้นก็ ไอ้โทษทีไม่ใช่ i หายไป1คูณ x ก็เหลือแค่ x เปล่าๆ นั้นก็เลยได้ว่าอ่านนี่ไงแล้วเรารู้วิธีในการหาผลเฉลยทั่วไปแล้ว โทษทีผลเฉลยเต็มๆด้วยการสร้างสมการนี้ขึ้นมา ทีนี้คำถามคือไอ้สีเขียวนี่แหละอันนี้คือเรื่องใหม่ เอ๊ะเราจะเดาได้ยังไงว่าผลเฉลยเฉพาะมันคืออะไร นะคำตอบก็คือมันมีวิธีการอยู่ นะมี3วิธีด้วยกัน นะถ้าเกิดไปอ่านหนังสือเต็มก็จะมีครบถ้วนนะแต่ว่า ในขั้นนี้นะเนื่องจากเวลาจำกัดแล้วก็เลยหยิบวิธีที่ ง่ายที่สุดแล้วกันเอาวิธีใช้สูตรใช้คำว่าอย่างนั้นเลยตรงๆกันเลย นะหยิบวิธีใช้สูตรขึ้นมาเลย ก็คืออันที่2นะคือวิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ แต่ว่าก็ใช้งานได้นะในการศึกษาเบื้องต้น แต่ว่าถ้าเกิดต้องการจะให้ไปสูงกว่านี้มันต้องเรียนวิธีที่1กับ3ด้วย เพราะมันสามารถแก้สมการได้ทั่วไปกว่า เจอฟังก์ชันแปลกๆก็แก้ได้ แต่วิธีการที่2เนี่ย ใช้ได้แค่ฟังก์ชันที่เรารู้จักอยู่แล้ว มาดูกันนะครับว่าทำยังไง หลักการเทียบสัมประสิทธิ์ก็คือ เทียบสัมประสิทธิ์ เทียบฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้มันเท่ากัน ฝั่งขวาคือ fx นี้ฝั่งซ้ายก็คือฟังก์ชันที่เราใส่เข้าไป แต่จะเทียบยังไง แล้วก่อนอื่นไปดูกันก่อนว่าเกิดฟังก์ชัน fx เนี่ยเป็นฟังก์ชันพื้นฐาน แบบง่ายๆที่เรารู้จักเช่น x เป็นพหุนาม e ยกกำลัง sin cos ln ก็ได้แต่ ln ก็ยังยากอยู่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเราสามารถเดา ผลเฉลยได้ไม่ยาก มาลองเดากันดูก่อนนะเช่นสมมติตัวอย่างนี้กำหนดสมการนี้มา y prime บวก y เท่ากับ 2x บวก6นะ y prime บวก y เท่ากับ 2x บวก6ถามว่าถ้าเกิดใช้ความรู้แค่ cal 1นะแค่ cal 1เราสามารถเดาได้ไหมว่าผลเฉลยตรงนี้คืออะไร ต้องให้ y เป็นเท่าไหร่ ต้องให้ y เป็นฟังก์ชันอะไรที่แทนในฝั่งซ้าย จะได้ผลลัพธ์เป็น 2x บวก6แล้วก็เหมือนกับที่เราตอนที่เราเรียนแล้วเราก็ต้องมาลองไล่ดูเอ๊ะ แล้ว y กับ y prime เราพอรู้จักฟังก์ชัน เรารู้วิธีการ diff ไหม ก็ต้องรู้นะมันคือ cal 1แต่ว่าถามว่าเอ๊ะ ฟังก์ชันอะไรที่เรารู้จักแล้วก็ diff แล้วได้ผลลัพธ์เป็นฝั่งขวา อย่างเช่นถ้าเกิดเราให้ y เป็น sin นะ diff ได้เท่าไหร่ diff sin ได้ cosine นะพอมันเอามาบวกลบคูณหารกันมันก็ไม่น่าจะเป็น 2x บวก6ได้นะ ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ผ่าน หรือถ้าเกิดจะเอา e ก็คล้ายๆกัน ถ้าเกิดให้ y เป็น e กำลัง x diff ก็เป็น e กำลัง x นะเอามา diff แล้วบวกลบคูณหารกันยังไงมันก็ไม่ได้ 2x บวก6เพราะฉะนั้นจะทำไงให้มันเหลือ 2x บวก6นั่นก็ต้องมี x นะนั่นก็ต้องเป็นพหุนาม ซึ่งถ้าเกิดเราเอากรณีทั่วไปมันก็จะรู้ว่า พอพูดถึงฟังก์ชันพหุนาม สมมติเป็น x ก่อนนะ diff ก็ได้ 1 ให้ x กำลัง2 diff เหลืออะไรเหลือ 2x แต่ทีนี้จะเห็นว่ากำลัง2ก็มีปัญหาอะไรเพราะว่า กำลัง2มา diff เหลือ 2x แต่ว่าบวกลบกันยังไงนะ y กับ y prime บวกลบกันยังไง x กำลัง2มันก็ไม่หายไป แต่ถ้าเกิดให้ y เป็น x กำลัง2ตรงเนี้ย นะ เอามาบวกกับ y prime x กำลัง2ก็ไม่หายไปฉะนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะเป็น 2x บวก6ได้เช่นกัน ฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียนตารางจนครบ ในนี้เขียนตรงนี้ใหม่ ลองไล่ไปดูถ้าเกิด diff ค่าคงตัวได้0 diff x ได้1 diff x กำลัง2ได้ 2x แต่ถ้าเกิดเราลองดูก็จะหัวบางก็จะเห็นว่านะตรงนี้มันไม่ work น้ำใช้ไม่ได้เลขชี้กำลังสูงไป ก็เลยเหลือแค่อะไรเหลือแค่ x กับค่าคงตัวที่จะ work ในที่นี้ นะฉะนั้นแต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องเป็น x กับค่าคงตัวเปล่าๆก็ได้ไง แล้วมันคูณอะไรเข้าไปก็ได้ งั้นถ้าเกิดเราเอา a ไปคูณเวลา diff ออกมาก็จะเหลือ a เนี่ยก็ยังเป็นค่าคงตัวอยู่ก็อาจจะเอาไปรวมกันเป็น6ข้างหลังได้ นี่ก็เช่นกัน ถ้าเกิดให้เป็นค่าคงตัว b เอาไป diff ก็เป็น0ได้อยู่ นั้นก็คือได้ข้อสรุปว่านะจากความรู้ cal 1นะเราบอกว่าถ้าเกิดให้ เป็นแค่ x กับค่าคงตัวเนี่ย นะมันก็น่าจะบวก diff และบวกลบกันได้เป็นพจน์หลัง นี้มาดูกันถ้าเกิดให้ y เป็น ax บวก b นะซึ่งเรายังไม่รู้ว่า a กับ b คืออะไร นะ y prime ก็จะเหลืออะไรก็จะเหลือแค่ a เปล่าๆ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วถ้าเกิดบวกกันได้อะไรเอา y prime บวก y ก็จะเป็น a บวกกับ ax บวก b ทีนี้ใกล้เคียงเลยนะใกล้เคียงกับรูปทางขวาของเราแล้ว งั้นถามว่าถ้าเกิดจากให้ตรงนี้เป็น 2x บวก6อยากให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็น 2x บวก6ต้องให้ a กับ b เป็นอะไร ในภาพนี้ก็ดูผ่านๆได้อันนี้แหละคือการเทียบสัมประสิทธิ์ที่เราบอกนะถ้าเกิดต้องการเทียบให้ตรงเนี้ย นะให้ฝั่งซ้ายที่เรา diff มาแล้วเนี่ยเท่ากับฝั่งขวา แล้วสัมประสิทธิ์ตรงเนี้ย ควรจะเป็นอะไร ในที่นี้ก็เห็นเลยว่า a ก็คือ2เราต้องการให้ ax เท่ากับ 2x ทีนี้ถามว่า b คืออะไร b คือ6ไหม เนี่ยไม่ใช่6นะครับเพราะว่าถ้าเกิด a เป็น2มันจะมี2โผล่มาด้วยตรงนี้จากการ diff ฉะนั้น b ก็จะเหลืออะไร b ก็จะเหลือแค่4พอ ฉะนั้นก็คือได้แล้วนะถ้าเกิดเราให้ a เป็น 2 b เป็น 4 เนี่ยฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเท่ากับ 2x บวก 6 นั้นจากความรู้แค่1นะเราสามารถเดาได้แล้วว่าอ๋อถ้าเกิดให้ y เป็น 2x บวก 4 แล้ว y prime บวก y ก็จะเท่ากับ 2x บวก 6นะตามที่เราต้องการ ซึ่งอันนี้แหละนะที่เราจะเรียกว่าผลเฉลยเฉพาะ และผลเฉลยเฉพาะที่ได้จากการเทียบสัมประสิทธิ์ ที่ได้จากการนะคาดเดาฟังก์ชัน แล้วก็พอเราได้ผลเฉลยเฉพาะแล้วเราก็เอาไปรวมกับผลเฉลย เต็มๆนะเพื่อสร้างผลเฉลยบริบูรณ์ตอนจบ อันนี้คือตัวอย่างของพหุนาม ถ้าเกิดเป็น x เปล่าๆก็เดาได้ว่าเป็นก็ต้องเป็น x เหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดฝั่งขวามันเปลี่ยนหน้าตาล่ะเช่นถ้าเกิดฝั่งขวาเป็น 3e กำลัง x หรือฝั่งขวาเป็น sin 4x จะทำยังไง คำตอบก็คือก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการเดานะว่าจะดิฟยังไงให้ฝั่งขวา นะหรือถ้าเกิดจะ เทียบตารางก็จะมีตารางให้ตามนี้ ดูเยอะนะแต่ค่อยๆไปก่อนฝั่งซ้ายคืออะไรฝั่งซ้ายคือฟังก์ชัน fx นะคือสิ่งที่เราเห็นในฝั่งขวา คอลัมน์ซ้ายคือฟังก์ชันที่เราเห็นในฝั่งขวาของสมการ ส่วนคอลัมน์ขวาคือนะคือฟังก์ชันคือผลเฉลยเฉพาะที่เราจะคาดเดา นะอย่างรูปแบบอันนี้ก่อนรูปแบบ x กำลัง n นะพหุนาม เวลาเราเดาเนี่ย เขาบอกว่าให้เดาเป็น x กำลัง n เหมือนกัน เดาเป็นพหุนามที่ดีกรีเท่ากัน แต่ว่า ก็ต้องเติมพจน์พหุนามอื่นๆด้วย นะเป็น a n ลบ1 x กำลัง n ลบ1ไล่ไป นะตั้งแต่ x กำลัง n ไล่ลงมาจนถึงค่าคงตัว นะนี่คือเวลาเดาต้องเดา จนครบ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปหน่อยนะถ้าเกิดเป็น e กำลัง rx อันนี้ง่ายสุดนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนอันแรกกัน นะเวลาเดาก็คือเดาว่าเป็นฟังก์ชันเดิมแหละเป็นฟังก์ชันเลขชี้กำลังแหละแต่ว่าคูณค่าคงตัวตัวหนึ่งไป และส่วนอันล่างก็จะซับซ้อนขึ้นหน่อยหนึ่งอย่างอันนี้ถ้าเกิดมี x คูณกับ e ก็เดาด้วย x คูณกับ e เช่นกัน หลักการเดียวกัน แล้วก็ พหุนามก็ใส่ให้ครบถ้วน ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือนะถ้าเกิด ฟังก์ชันส่วนไม่เอกพันธ์เนี่ยเป็นไซน์ เวลาเดาต้องมีทั้งไซน์ทั้งโคไซน์ด้วย นะเวลาเดาต้องเดาทั้งไซน์และโคไซน์รวมกันด้วย นะเพราะอย่างที่เราทราบดีถ้าเกิดให้ y เป็น sin x อันที่นี้เอา b ด้วยแล้วกันจะได้ครบ แต่ถ้าเกิดให้ y เป็น sin ของ bx นะ diff หนึ่งครั้ง diff sin ได้ cos แล้วก็ diff ข้างในได้ b ก็เป็น b คูณ cosine bx นะพอ diff ก็จะมี cos โผล่มา ฉะนั้นเราก็เลยต้องนะใส่ cos ไปเพื่อให้มัน นะหักกันตอนจบ นะส่วน cos ก็เช่นกันนะถ้าเกิดมี cos ก็เวลาเดา เวลาจะเทียบสัมประสิทธิ์ก็ใส่ทั้ง sin ทั้ง cos ไป หรือถ้าเกิดเป็นขึ้นมาหน่อยมี sin คูณ e ยกกำลังก็เป็นเช่นกันก็คือ sin แล้วก็พจน์ e ยกกำลัง จะทำไงมาดูกันดีกว่า อ๋อมาดูกันในเทปหน้าครับ